ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้ามาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของเบนซ์พระเครื่องนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับวันนี้นะครับผมก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่หลิว ปุณณโกนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นพญาเต่าเรือน ของหลวงปู่หลิวนะครับพิมพ์หลวงปู่นะครับนั่งเต่านะครับ เป็นเหรียญรุ่น พุทธคุณหนองอ้อปีสี่สองนะครับออกที่วัดหนองอ้อจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ได้เหรียญสวยๆมาก็เลยนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ มาดูความสวยงามแล้วก็ ชี้ตำหนิจุดจ่ายตังค์นะครับ ว่าเหรียญเปลือยๆอย่างนี้นะครับตัวตัดเป็นแบบไหนนะครับ ไปรับชมกันเลยครับอันดับแรกนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับสังเกตดูนะครับว่า เหรียญหลวงปู่นะครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่ นั่งเต่านะครับ ท่านน่าจะมีต่อโค้ดนะครับนี่ครับต่อโค้ดมีทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ต่อโค้ด เห็นไหมครับ ต่อโค้ดบริเวณนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีคำว่า เห็นไหมครับรุ่นพุทธคุณหลวงปู่หลิวนะครับรุ่นพุทธคุณหลวงปู่หลิว ต่อโค้ดฝั่งนี้นะครับ ต่อโค้ดฝั่งนี้และก็จะมี คำว่าวัดหนองอ้อ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับนี่ครับ มีพศนะครับจัดสร้าง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ นะครับ นี่ก็คือด้านหน้านะครับแล้วก็มีอักขระยันต์หลวงปู่นะครับ คมชัดสวยงามนะครับดูมีมิติ นะครับ ขาเต่านะครับคมๆชัดๆ อันนี้ก็คือด้านหน้านะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับด้านหน้าจะเห็นเม็ดตาของหลวงปู่นะครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะครับสองฝั่งนะครับสองข้าง ส่วนด้านหลังครับไปชมด้านหลังกันเลยครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลัง ผิวเรียบตึงนะครับผิวเรียบตึงอักขระฟอนต์ยันติดคมชัดนะครับเห็นไหมครับ ขาเต่าคมชัด นี่คือด้านหลังนะครับส่วน อีก ที่หนึ่งนะครับก็คือ ให้ท่านผู้ชมนะครับสังเกตดูนะครับคอนะครับ คอเต่านะครับคอเหรียญ นะครับจะมีความแอ่นนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับจะมีความแอ่น มีความแอ่นนะครับ ถ้าเราตะแคงเหรียญดูนะครับนี่ครับ เหรียญจะมีความแอ่นแอ่นมาด้านหน้านะครับ คอแอ่น สุดท้ายนะครับก็มาดูที่ตัวตัดนะครับ ตัวตัดของพระนะครับ นี่ครับตัวตัด เปลือยๆดูง่ายนะครับตัวตัดนะครับ กินครึ่งหนึ่งฉีกครึ่งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ นี่คือตัวตัด ฝั่งทางขวานะครับ นะครับมีรอยฉีก นี่นะครับอีกฝั่งฝั่งซ้ายครับ นี่เห็นนะครับตัวตัด เห็นไหมครับตัวตัด ตามซูมใกล้ๆนะครับ นี่ครับมันจะมีรอยตัดเห็นไหมครับ ฉีกขาด มีร่องตัดให้เห็นนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เห็นเปลือยนะครับตัวตัดดูง่ายนะครับ นะครับ ราคาเล่นหานะครับก็อยู่ที่ผู้เช่าแล้วก็ผู้ขายตกลงกันนะครับพระเครื่องไม่มีราคากลางนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับสังเกตดูองค์พระนะครับองค์รวมนะครับถ้าเหรียญเปลือยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ดูที่ตัวตัดนะครับเห็นไหมครับตัวตัดแบบนี้พระแท้นะครับจุดจ่ายตังค์ได้เลยครับแบบนี้นะครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งนี่ครับตัวตัดจ่ายตังค์ได้เลยนะครับถ้าตัวตัดฉีกขาดแบบนี้นะครับ อ่า นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับสวยงามมากนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญพุทธคุณหนองอ้อปีสี่สองนะครับทันหลวงปู่ปลุกเสกนะครับทันหลวงปู่หลิวปลุกเสกนะครับ พุทธคุณก็เมตตาค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมนะครับ สุดท้ายนะครับขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบารมีหลวงปู่คุ้มครอง ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ